หนุ่มหล่อหน้านิ่งมีความสามารถเป็นแฮกเกอร์และเขาดูดเยลลี่ให้พลังงานตลอดเวลา สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องแอปม่อนในวันนี้นะครับยังอยู่กับประเด็นการเปิดตัวตัวละครใหม่ครับผมวันนี้เป็นคัตสึระเรครับซึ่งคัตสึระเรนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่มีความน่าสนใจหลายๆมุมตรงที่เขาเนี่ยเป็นตัวละครที่ออกแนวร้ายๆช่วงแรกนะครับร้ายในที่นี้คือแบบว่าจะมาตั้งตัวเป็นศัตรูกับพวกฮารุที่เป็นพระเอกเนาะและทีนี้นะครับตัวของเขาก็จะมีปมเบื้องลึกเบื้องหลังที่จะค่อยๆเฉลยไปดูแล้วเป็นตัวละครที่มีมิติลึกล้ำกว่าตัวละคร2ตัวที่ผมเคยทำนะครับอย่างเอริใช่ไหมอย่างโทราจิโร่อย่างเงี้ยเขาก็จะดูแบบว่าซื่อๆเลยพอรู้ว่าพระเอกต้องการอะไรได้เป็นเพื่อนกันแล้วอย่างเงี้ยก็ร่วมมือกันที่จะจัดการกับลีไวอาธานอะไรแบบนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นพวกพ้อง3คนที่อยู่กันมาก่อนแล้วก็ตัวละครคัตสึระเรเนี่ยก็เรียกว่ามาเป็นพวกพ้องคนที่4ได้แต่กว่าจะเป็นพวกพ้องกันได้นะครับด้วยบุคลิกของแกแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าใช้เวลาเหมือนกันนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้มาพูดถึงประวัติของคัตสึระเรนะครับเพราะว่ามันมีเยอะมากที่จะสามารถเล่าในคลิปอื่นๆได้อีกทีหนึ่งเนาะแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นการเปิดตัวแบบเต็มๆในตอนที่9กับตอนที่10ครับผมบอกเลยว่าการเรียบเรียงเนื้อเรื่องของไอแอปมอนเนี่ยมันง่ายดีเนาะอันนี้เคยไปเปรยไว้ในการทำเปิดตัวของโทราจิโร่เปิดตัวเอริมาแล้วเหมือนกันนะครับว่าใน step ของการทำเนื้อเรื่องเนี่ย2ตอนเป็นอย่างนี้2ตอนเป็นอย่างนี้2ตอนเป็นอย่างนี้ไล่เรียงกันมาเรื่อยๆเลยนะครับตอน5ตอน6เปิดตัวเอริตอน7ตอน8เปิดตัวโทราจิโร่ตอน9ตอน10ก็มาเปิดตัวคาสึระเรอะไรแบบนี้เนาะก็ถือว่าเป็นการไล่เนื้อเรื่องที่ค่อนข้างเป็นขั้นเป็นตอนดีนั่นแหละเนาะแต่ที่จริงแล้วนะครับต้องบอกก่อนว่าคัตสึระเรมีบทบาทมาตั้งแต่ตอนที่3แล้วแหละครับช่วงท้ายตอนที่3ที่ฮารุเนี่ยเริ่มมีการรับรู้เรื่องราวการมี Seven Code นะครับซึ่งเรียกเต็มๆว่า Seven Code แอปม่อนเนาะคือแอป Prediver เนี่ยสามารถรวบรวมให้ครบ7อันหลังจากนั้นเนี่ยเขาว่ากันว่าจะได้พลังที่เอาไว้ต่อกรกับลีไวอาธานซึ่งเป็น AI ขั้นสูงสุดที่มีแผนการร้ายอะไรบางอย่างกับโลกมนุษย์ของเรานะครับซึ่งในเรื่องราวตอน9ตอน10ที่ได้เผชิญหน้ากับเรเนี่ยก็จะมีการพูดถึงเรื่องแผนร้ายของลีไวอาธานเช่นกันนะครับแล้วตัวเรเองก็เป็นคนหนึ่งที่เขาก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังว่าเขาต้องการไล่ล่าลีไวอาธานเหมือนกันครับผมแต่ด้วยบุคลิกของเขาด้วยแนวคิดของเขาด้วยปูมหลังของเขาเนี่ยมันก็ทำให้ตัวเขาตัดสินใจที่จะไม่เข้าร่วมกับพวกฮารุแล้วก็คิดที่จะทำแผนการทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคนเดียวนะครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าสู่การคุยทีละหัวข้อกันเลยเนาะก่อนอื่นนะครับผมคัตสึระเรจะเป็นตัวละครที่เปิดตัวมาในตอนที่3อย่างที่ได้เกริ่นไว้เมื่อกี้นะครับเขาเองก็เป็นหนึ่งคนที่มีการรวบรวม Seven Code แอปมอนอยู่เหมือนกันครับ Seven Code แอปมอนที่เรเขาได้มาตอนแรกนะครับก็จะเป็นเมลมอนนั่นเองครับผมซึ่งพวกแอปมอนมันเป็นพวกแบบแอปพลิเคชันในมือถืออยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นแล้วตัวเมลมอนก็ตรงตัวนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ว่าด้วยเรื่องของการส่งเมลส่งจดหมายทางออนไลน์อะไรแบบนี้พอเรเขาได้มาปุ๊บเนี่ยเขาก็ได้รู้ด้วยว่าทั้งกัชมอนแล้วก็ฮารุก็มีความตั้งใจที่จะรวบรวม Seven Code แอปมอนอยู่โดยแนวคิดของเขานะครับเขาก็ต้องการที่จะรวบรวม Seven Code แอปมอนเพื่อแผนการบางอย่างของเขาเหมือนกันซึ่งแน่นอนว่าตอน3ที่มีการปรากฏตัวครั้งแรกมาแบบงงๆในตอนท้ายตอนเนาะมันก็ยังไม่มีการเฉลยเรื่องราวอะไรอยู่แล้วครับแต่ว่า เรื่องราวมันจะค่อยๆมาคลี่ลงในตอนที่9นะครับตอนที่9ตอนต้นนะครับมันเป็นตอนสบายๆนะหลังจากที่ฮารุก็ได้รู้จักโทราจิโร่หรือแอสตรานะครับแล้วก็ได้รู้จักเอริมาก็ได้มีการมาเจอกันมาพูดคุยกันวางแผนว่าจะรวบรวมเซเว่นโค้ดแอปมอนกันยังไงต่อไปแล้วทีนี้พวกเขาก็ได้เข้ามาสู่ AR Field ของพวกแอปมอนนะครับที่มีการจัดการแข่งขันคล้ายๆกีฬาสีมีการให้พวกแอปมอนต่างๆนานามาวิ่งแข่งกันมามาราธอนกันอะไรแบบนั้นนะครับก็เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานไปซึ่งกิจกรรมที่สนุกสนานเนี่ยนะครับมันเริ่มเป็นต้นตอให้ฮารุเริ่มคิดอะไรบางอย่างได้แล้วว่าเอ้ยช่วงเวลาของพวกเราเนี่ยมันก็มีความสุขสนุกสนานดีเหมือนกันนะแม้ว่ากัชมอนจะมีมุมแบบว่าทะเลาะกันนาวิมอนนะครับเวลามีแข่งอะไรกันอย่างเงี้ยก็จะแบบมีการคอมเมนต์กันแต่ใดๆก็ตามแล้วกิจกรรมที่มองภาพรวมจากมุมมองของฮารุแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็จะรู้สึกได้แหละว่ามันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขช่วงเวลาหนึ่งเลยนะครับแล้วในตอน9นั้นนะครับก็จะมีการปรากฏตัวของแอปมอนปริศนาตัวหนึ่งนั่นก็คือแฮกมอนนั่นเองครับซึ่งแฮกมอนนะครับเป็น buddy แอปมอนของคัตสึระเรนะครับซึ่งผมตลกมากอันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับคือแฮกมอนถ้าผู้ชมฟังชื่อแล้วคุ้นๆไหมคือผมอะปกติเวลาผมอ่านข้อมูลพวกแบบตัวละครในอนิเมะอะไรพวกนี้นะครับผมจะอ่านจากเว็บที่มีชื่อว่า Pixiv นะครับซึ่ง Pixiv เนี่ยมันเป็นเว็บที่รวบรวมข้อมูลตัวละครมากมายและทีนี้มันก็จะมีการลิงก์ตัวละครจากเรื่องนี้ไปยังเรื่องนี้ในกรณีที่มันชื่อคล้ายกันครับผมซึ่งตอนที่ผมหาข้อมูลของคัตสึระเรใช่ไหมผมอะเห็นว่าชื่อแฮกมอนแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวนะชื่อแฮกมอนเนี่ยมันก็เหมือนกับแฮกมอนในดิจิมอนดีเนาะแต่ว่าผมกำลังอ่านข้อมูลของคัตสึระเรอยู่แล้วมันมีคำว่าแฮกมอนนะผมคลิกเข้าไปในคำว่าแฮกมอนนะครับปรากฏว่ามันเด้งไปยังหน้าที่เป็นแฮกมอนของดิจิมอนครับผมซึ่งมันชื่อเหมือนกันจริงๆนะแต่ว่าใดๆก็ตามแล้วหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับอ่ะกลับมาที่เรื่องราวของแฮกมอนที่ว่ามาปรากฏตัวในตอนที่9ให้เราได้เห็นกันนะครับซึ่งแฮกมอนเนี่ยเขาก็มีการเฝ้าดูพวกฮารุพวก buddy แอปมอนพวกเอริพวกโทราจิโร่อย่างเงี้ยเขากำลังทำกิจกรรมกันอย่างสนุกสนานเลยแล้วก็แน่นอนว่าความจริงจังเนี่ยมันต่างกันนะครับกับการที่ว่าพวกเขาเนี่ยใช้ชีวิตกันก็มีมุมสนุกสนานบ้างแต่แฮกมอนกับเรเขาไม่ได้มีมุมสนุกแบบนี้เขามีความจริงจังมากกว่านี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในมุมของการดูแคลนพวกฮารุก็จะมีว่าเฮ้ยพวกแกทำกิจกรรมแบบนี้มัวแต่สนุกสนานบ้าบอคอแตกกันการเตรียมใจมันต่างกันแบบเนี้ยพวกแกไม่มีทางเอาชนะลีไวอาธานได้อยู่แล้วและทีนี้ตัวของแฮกมอนก็มาเปิดตัวก่อนนะครับมีการมาท้าสู้กับพวกฮารุซึ่งการท้าสู้ตอนนั้นนะครับก็น่าสนใจนะตรงที่ว่าแฮกมอนเขามีท่าที่มีชื่อว่า Vanquish Claw นั่นเองครับซึ่ง Vanquish Claw นะครับเป็นท่าที่ว่าสามารถใช้พลังในการแฮกของตัวเองโจมตีใส่พวกกัชมอนโดคามอนแล้วก็มิวจิมอนอย่างนี้เนาะก็คือแบบว่าเล่นงานแอปมอนทั้ง3ตัวซึ่งแฮกมอนเองก็นับว่าเป็นแอปมอนที่เป็นร่าง standard เหมือนกันนะครับร่าง standard ก็คือเป็นร่างเหมือนเจริญวัยของดิจิมอนนั่นแหละเนาะและทีนี้3รุม1ตอนนั้นเอาไม่อยู่ครับผมก็เรียกว่าพ่ายแพ้ให้กับแฮกมอนไปคือแบบความสามารถของแฮกมอนเหมือนมันสามารถแก้ไขกลไกอะไรบางอย่างได้ตอนนั้นก็คือพวกฮารุเสริมพลังให้กับแอปมอนของตัวเองแต่ว่าโดนแฮกมอนจัดการไปนะครับซึ่งการปรากฏตัวครั้งนั้นของแฮกมอนก็คือไม่สามารถที่จะเอาชนะได้เลยนะครับหลังจากนั้นเรื่องราวมันจะข้ามมาตอนที่10เลยตอนที่10มันจะเปิดประเด็นมาว่าพวกฮารุก็กลับมาใช้ชีวิตกันตามปกติไปก่อนนะครับหลังจากที่มีการแข่งขันกับพวกแอปมอนด้วยกันเองสนุกสนานเหมือนกีฬาสี แล้วก็มีแฮกมอนมาป่วนงานนิดนึงทำให้งานล่มไปไม่เป็นท่านะครับซึ่งทบทวนจากเรื่องที่ได้เจอกับแฮกมอนแล้วเนี่ยก็จะได้รู้ว่าไอ้พวก AR Field ที่ตอนแรกมันเป็นสนามแข่งกีฬาสนุกสนานเลยแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากการบุกมาของแฮกมอนมันก็ทำให้ AR Field มีการเปลี่ยนแปลงไปซึ่งตัวเนี้ยก็จะได้รู้ที่มาที่ไปครับผมว่าพวก AR Field ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากสุดยอด AI อย่างรีไวอาธานที่เป็น last boss นั่นแหละครับแล้วตัวแฮกมอนเองตอนแรกก็ดูท่าว่าเฮ้ยเหมือนจะเป็นลูกน้องของรีไวอาธานหรือเปล่านะครับพวกฮารุพวกกัชมอนก็พยายามคุยดีๆด้วยแล้วนะครับแต่ว่ามันคุยกันดีๆไม่ได้นะแฮกมอนก็เล่นงานซะอ่วมในตอนที่ 9 อย่างที่ว่าไปนั่นแหละครับทีนี้เปิดมาตอนที่ 10นะครับฮารุก็จะได้มาทบทวนเรื่องราวว่าตอนนี้พวกเราใช้ชีวิตกันอย่างก็มีความสุขดีนะแม้ว่าจะเจอกับแอปมอนที่มาเล่นงานเราอย่างแฮกมอนไปอย่างเงี้ยแต่ดูแล้วเขาก็น่าจะมีศัตรูเป็นเป้าหมายเดียวกันนั่นก็คือรีไวอาธานใช่ไหมบวกกับการที่ได้รู้เรื่องราวจากแอปมอนที่ได้เจอกันในตอนที่ 9 นั่นแหละครับว่ารีไวอาธานมีแผนร้ายอะไรบางอย่างที่เขาจะเป็น AI ที่ทำให้พวกแอปมอนทั้งหลายเนี่ยขึ้นมาแทนที่มนุษย์และสุดท้ายตัวตนของมนุษย์นั้นก็จะถูกลบไปโลกนี้ก็จะมีแต่ AI อะไรแบบนั้นนะครับซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นธีมที่น่าสนใจนะครับถือเป็นเรื่องสเกลค่อนข้างใหญ่สำหรับเรื่องแอปมอนเนาะไอ้เรื่องราวที่ว่าถ้า AI มันสามารถทำนู่นทำนี่ทำนั่นแทนมนุษย์ได้อะไรแบบนี้แล้วทีนี้โลกของเราก็ไม่จำเป็นต้องมีมนุษย์อีกแล้วไหมอะพวก AI ทำได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยนะครับซึ่งผมเท่าที่ฟังข่าวในประเทศไทยมันก็จะพอมีแนวคิดประมาณนี้แหละครับว่าเฮ้ยถ้า AI มันทำได้ทุกอย่างแล้วมนุษย์เราจะไปอยู่ตรงไหนวะอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนั้นเป็นเรื่องเชิงลึกมากๆเลยนะครับแต่ว่าเนี้ยถือเป็นธีมใหญ่ที่เขาเอามาใส่ในเรื่องแอปมอนให้เราเห็นนี่แหละว่าเฮ้ยรีไวอาธานมันอาจจะมีศักยภาพในการที่ทำให้พวก AI ทำให้พวกแอปมอนขึ้นมาแทนที่มนุษย์ได้นะแล้วเนี่ยแหละครับมันก็เป็นปมเปิดที่ว่าตอน10ฮารุรู้สึกว่าถ้ารีไวอาธานมันทำการใหญ่ของมันได้สำเร็จแบบนี้แล้ววันเวลาแห่งความสุขของพวกเรานี้มันก็คงจะหายไปเหมือนกันสินะอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีมุมคิดแบบไปอีก step หนึ่งแบบนี้และทีนี้เนี่ยตัวฮารุเองก็สนุกสนานกับกัชมอนไปแล้วก็ได้มาพูดคุยกับแอสตรากับเอริตามชีวิตประจำวันปกติได้แต่ทีนี้ในเมื่อถ้ารีไวอาธานมันจะทำอะไรเลวร้ายแบบนี้แล้วก็พวกเราเองก็ต้องหาวิธีหยุดมันสินะและแน่นอนวิธีการหยุดมันก็คือการรวบรวมความเป็นไปได้ที่ชื่อว่า Seven Code แอปมอนเนาะรวบรวมให้ได้ 7 อันหลังจากนั้นพวกเราก็จะได้ไปต่อกรกับรีไวอาธานกันยังไงล่ะก็วางแผนกันสนุกสนาน3คนนะครับประเด็นคือแล้วไอ้ Seven Code แอปมอนมันอยู่ที่ไหนบ้างเราจะไปเจอกับพวกมันได้ยังไงอะไรเงี้ยเรียกว่าต้องใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับแต่ทีนี้อยู่ๆก็ได้รับจดหมายรับเมลเชิญอันนึงมาครับผมเป็นการเชิญไปงานสังสรรค์ Seven Code ครับผมส่งมาโดยเมลมอนซึ่งเมลมอนเนี่ยต้องย้อนไปตอนที่ 3 ให้นะครับว่าตอนท้ายที่บอกว่าตัวของเรเขามีการเปิดตัวครั้งแรกใช่ไหมตอนนั้นแหละครับคือเขากำลังเก็บกู้ไอ้ตัวเมลมอนนี้และเขาก็ใช้เมลมอนนี้แหละมาสร้างจดหมายเชิญให้เชิญพวกฮารุไปร่วมงานสังสรรค์ Seven Code นี้แล้วเมลมอนก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็น MC นะครับผมดำเนินงาน Seven Code นั้นแล้วก็รับคำสั่งจากแฮกมอนมาว่าไปชิง Seven Code จากพวกฮารุมาให้ได้ซึ่งสุดท้ายแล้วเมลมอนก็ทำไม่ได้ครับผมพวกฮารุเองจริงๆก็สนใจตรงที่ว่ามันอาจจะได้เจอกับพวกแบบ Seven Code แอปมอนตัวอื่นแต่ใดๆก็ตามมันเป็นงานที่ก็ดูสนุกสนานดีนะครับพวกเขาก็ดูแบบอิ่มเอมกับกิจกรรมต่างๆที่แฮกมอนก็เตรียมไว้ให้นะครับแต่สุดท้ายแล้วก็มีการเปิดเผยครับผมว่าคนที่วางแผนครั้งนี้มาทั้งหมดเพื่อที่จะรวบรวมพวกตัวฮารุมาก็คือคัตสึระเรนั่นเองครับซึ่งเรปรากฏตัวขึ้นมานะครับอันนี้ผมชอบมากจังหวะแบบเหมือนจะซีเรียสนะแต่ว่าตอนนั้นพวกฮารุกำลังเล่นน้ำอยู่ในสระว่ายน้ำกันอยู่เนาะแล้วจะอยู่น้ำมันร้อนขึ้นมา พวกฮารุก็ต้องรีบขึ้นมาจากสระว่ายน้ำแล้วเรก็ปรากฏตัวขึ้นมาครับผมบอกว่าฉันจะเป็นคนจัดการกับลีไวอาธานเองและฉันวางแผนนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะชิง Seven Code แอปมอนจากพวกนายมาทั้งหมดยังไงล่ะซึ่งตัวนี้มันเป็นการพูดสื่อจากเรนั่นแหละครับว่าหลังจากนี้พวกเราจะต้องต่อสู้ห้ำหั่นกันแล้วนะแต่ก่อนหน้านั้นก่อนจะต่อสู้กันพวกนายใส่เสื้อผ้ากันก่อนนะครับซึ่งอันนี้ผมชอบมากแบบกำลังซีเรียสเลยแล้วพอพูดฉากเนี้ยมันก็แบบเหมือนกับว่าเราก็ขำแห่ได้ประมาณนึงนะว่าสถานการณ์มันก็ดูแบบ soft ลงมานิดนึงนะซึ่งจุดเด่นของเรที่เราเห็นตอนแรกนะครับเราจะเห็นว่าเขาถือสิ่งที่เรียกว่าจูจูเจลลี่นะครับผมเป็นประมาณว่าเยลลี่ดูดได้อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่วางขายในบ้านเราก็มีนะครับแต่ว่าไอที่เรเขาถืออยู่มันเป็นเยลลี่ออกแนวว่ามีการใส่เหมือน energy drink เข้าไปครับซึ่งนี่ถือเป็นจุดขายภาพจำของเรเป็นอย่างดีนะครับว่าเขาจะดูดไอเนี่ยตลอดเวลาเลยคือตัวเรเนี่ยเขามีความสามารถเป็นระดับแฮกเกอร์นะครับมีความรู้เกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์เยอะแยะมากมายเนาะแล้วเหมือนกับทำงานหนักก็เลยต้องมีการเติมเหมือนเป็น energy drink แต่ว่าดูให้มัน soft ลงมานิดนึงก็เป็น energy jelly ไปอะไรแบบนี้เนาะมาดูดจวบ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 ให้เราเห็นนะครับซึ่งตอนนี้ต้อง remark ไว้ให้นะครับว่าความสามารถระดับแฮกเกอร์ที่เรเขามีเนี่ยเขาเป็นคนอายุแค่14เท่านั้นนะครับ14ก็คือเท่าไหร่ม.2 ใช่ไหมคือแบบเป็นคนที่ดูแล้วมีความอัจฉริยภาพอยู่ในตัวนะครับแล้วเวลาที่เขายืนคู่กับแฮกมอนเนี่ยมันก็ดูมีความน่าเกรงขามแบบภาพดำๆมืดๆของเขาเนาะซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าสะท้อนภาพความเป็นแฮกเกอร์ได้ค่อนข้างดีเลยและทีนี้นะครับแน่นอนว่าการต่อสู้ที่เริ่มขึ้นหลังจากพวกฮารุใส่เสื้อผ้ากันเสร็จแล้วนะโอเคคราวนี้ก็คือต้องเอาจริงเอาจังแล้วเพราะว่าตอนที่แล้วแฮกมอนมันก็เล่นพวกเราไว้ซะเยอะเลยคราวนี้ก็คือพวกฮารุให้แอปมอนของตัวเองนั้นทำการวิวัฒนาการเป็นร่างซูเปอร์กันเลยครับซึ่งก็เป็นโดสโคมอนมีเดียมอนแล้วก็โดกัชมอนนะครับผม3ตัวนี้ถ้าเข้าปะทะกับแฮกมอนแล้วก็สามารถเอาชนะได้แน่แต่ว่าแฮกมอนเองเขาก็มีร่างซูเปอร์ของเขานะครับซึ่งจุดเด่นของเรที่เขาทำให้แฮกมอนวิวัฒนาการนะคือเหมือนใช้เป็นการอัปเกรดแอปมอนของตัวเองซะมากกว่าครับผมสามารถใช้วิวัฒนาการโดยตรงได้ให้กลายเป็นแอปมอนที่มีชื่อว่าเรดดามอนนะครับซึ่งเรดดามอนตัวเดียวนะครับผมก็แน่นอนครับพอเป็นร่างซูเปอร์เท่าๆกันแล้วและทีนี้เป็นแอปมอนที่ดูมีความโหดขนาดนี้ก็จัดการกับแอปมอนร่างซูเปอร์ของฝั่งพระเอก3ตัวได้เกลี้ยงเลยครับผมซึ่งความสามารถของแฮกมอนเนี่ยเดิมทีมันก็คือการแฮกเข้าไปเล่นอะไรกับกลไกของแอปมอนตัวอื่นได้ใช่ไหมแต่ว่าพอเป็นเรดดามอนปุ๊บเนี่ยความสามารถในการแฮกมันคือพลังของซูเปอร์แฮกที่เหนือกว่าการ hacking ทั่วไปซึ่งในจังหวะสุดท้ายเรดดามอนก็ปิดเกมด้วยบาราแจ็คนะครับผมโจมตีเข้าไปตุ้มตับตุ้มตั้มพวกแอปมอนของฮารุร่วงเกลี้ยงกันเลยครับและหลังจากนั้นเรดดามอนก็ใช้ความสามารถในฐานะแฮกเกอร์นะครับเอาแอปมอนแพดของฮารุมาแล้วก็ช่วงชิง Seven Code แอปมอนไปครับผมซึ่งตอนนั้น Seven Code แอปมอนของฝั่งฮารุเนี่ยก็จะมีเป็นโกมีมอนกับโลเพมอนใช่ไหมชิง2อันนั้นไปนะครับส่วนเรเขาถือครองเมลมอนไว้และทีนี้เรเขาก็ทำหน้าผิดหวังนิดนึงนะนึกว่าจะมีเยอะกว่านี้ซะอีกนะแต่ว่าตอนนี้ก็เหลือแค่4อันแล้วแหละที่ต้องตามรวบรวมกันต่อและทีนี้เรเขาก็จะจากสถานที่แห่งนั้นไปโดยที่ก็ไม่ได้จะทำร้ายอะไรฮารุเยอะนะมีจุดประสงค์แค่การมาชิง Seven Code แอปมอนก็เท่านั้นเลยครับในช่วงทิ้งท้ายนะครับฮารุก็ได้ขอร้องกับเรนะครับว่าขอคืน Seven Code แอปมอนมาหน่อยเถอะเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยพวกเราก็มีเป้าหมายในการจัดการกับลีไวอาธานเหมือนกันไม่ใช่หรือเพราะตัวของเรนะครับเขาก็บอกอยู่แล้วนะว่าเขาต้องการจัดการกับลีไวอาธานเพื่อเป้าหมายอะไรบางอย่างครับซึ่งเป้าหมายนั้นเขาก็ไม่ยอมบอกให้กับฮารุรู้นะครับว่ามันคืออะไรกันหนอแต่ว่าเรเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดจะร่วมมือกับพวกฮารุอยู่แล้วด้วยความอ่อนหัดที่ สัมผัสได้ว่าพวกฮารุเนี่ยไม่ได้มีความสามารถไม่ได้ตั้งใจจะต่อสู้อะไรขนาดนั้นมั้งอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีมุมดูแคลนตรงนี้มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจจะต่อสู้ร่วมกับแค่แฮกมอนที่เป็นคู่หูของเขาก็เท่านั้นเลยครับผมแต่ว่าในเรื่องราวเชิงลึกอย่างนี้ก็ยังไม่พูดถึงเยอะกันละกันนะครับขอสปอยไว้แค่เรื่องเดียวนะครับมันมีเรื่องนึงสำหรับผมนะความรู้สึกที่ผมดูแอปมอนครั้งแรกแล้วทีนี้ผมเห็นคัตสึระเรครั้งแรกนะครับผมคาดเดาไว้ก่อน2เรื่องเลยครับผมว่าเรื่องที่1เนี่ยผมคิดว่าตัวละครตัวเนี้ยสุดท้ายแล้วมันจะต้องไม่ใช่ตัวร้ายอ่ะมันจะต้องมีจุดประสงค์อะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่และข้อที่2นะครับผมคิดต่อมาเลยว่าถ้าไอคนเนี้ยมันไม่ใช่คนร้ายนะมันจะต้องมีน้องชายและน้องชายของมันอาจจะตกอยู่ในอันตรายอะไรบางอย่างหรือเปล่าซึ่งแม่งเป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมเดี๋ยวจะมีการเฉลยตอนท้ายว่าที่เรเขาทำเนี่ยมันทำเพื่อที่จะช่วยเหลือน้องชายของเขาที่ชื่อว่าฮาจิเมะนั่นเองครับซึ่งสปอยไว้เท่านี้ก่อนกันแล้วกันเนาะสำหรับเรื่องราวการเปิดตัวคัตสึระเรตัวละครสุดเท่สุดคูลแล้วก็มีการดื่ม Energy Jelly ให้เราดูอยู่เรื่อยๆนะครับผมถ้าผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างใครที่ดูแอปมอนตอน9ตอน10มาแล้วได้เห็นการเปิดตัวของตัวละครตัวนี้รู้สึกอย่างไรกับความน่าเกรงขามของตัวเขากับแอปมอนของเขาอะไรแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ